สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Healthy สายชิลค่ะ วันนี้นะคะแบบบรรยากาศเปลี่ยนไปเพราะว่าเนี่ยมีน้องวัว เห็นน้องวัวไหม น้องวัวอยู่เป็นเพื่อนปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยมาโยคะ retreat นะคะที่ Wonderland Healing Center นะ อยู่ที่พะงันนะคะ ก็มีกิจกรรมหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เรียนโยคะนะคะ แล้วก็ meditation นะคะ แล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะคะ อาหารเป็นวีแกนทั้งหมดนะคะปุ๋ยอยู่ที่นี่หนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็สดชื่นมากๆเลย รู้สึกว่าอยากจะส่งพลังงานดีๆนะคะ energy ดีๆ ให้กับทุกๆคนนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะทุกคน เพราะว่ามัน หนึ่งหมื่น บาท อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์รวมทุกอย่างนะคะ ปุ๋ยก็คำนวณแล้วว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยก็พอๆกัน ปุ๋ยก็เลยหนีมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ได้เรียนแบบ meditation เทคนิคนะคะ จากอาจารย์ที่เป็นต่างชาติทั้งหมด แล้วก็เพื่อนทั้งหมดเนี่ยเป็นต่างชาตินะคะ แล้วปุ๋ยก็รู้สึกว่าแบบเออหลายๆอย่างมันก็เหมือนได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง ข้างในรู้สึกแฮปปี้มากๆเลย เพราะว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยอยู่ในห้องตลอดเลยนะ สดชื่น สดชื่น สดชื่นนะคะ โอเค วันนี้นะคะ topic ที่ปุ๋ยจะพูดถึงเนี่ยนะ ก็คือเรื่อง energy การเงินนะคะ ใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงด้านการเงินของตัวเองนะคะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ เราคุยกันเรื่อง energy การเงินนะคะ ที่พูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของปุ๋ย เผื่อใครเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ปุ๋ยก็จะยินดีมากๆเลยเนาะ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของโควิดนะคะ โควิดเนี่ยมันทำให้หลายๆ ครั้งหลายๆคนด้วยนะคะ รวมถึงปุ๋ยด้วยนะคะ เราก็พยายาม save money ให้ได้มากที่สุดนะคะ มีแต่คนบอกว่าต้องประหยัดให้มากที่สุด ต้องแบบเก็บเงินให้มั่นนะคะ ด้วยความคิดเนี่ยมันทำให้ปุ๋ยตัวปุ๋ยเองนะคะ ก็เก็บเงินอย่างแบบเป็นจริงเป็นจัง คือไม่ยอมใช้เงินเลยนะคะ ทีนี้ปุ๋ยก็มาเกิดความรู้สึก พอเราไม่ได้ใช้เงินออกไปใช่ไหมคะ ปุ๋ยก็เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงแบบมันรู้สึกข้างในมันไม่มีความสุข เพราะเราไม่ได้ใช้จ่ายนะคะ เหมือนกับปีก่อนๆนะคะ เราก็รู้สึกว่า มัน มันรายได้มันก็เลยหยุดนิ่งนะ เอาว่ารายได้หยุดนิ่งไป ปุ๋ยก็เลยมานั่งทบทวนตัวเองใหม่ว่า เฮ้ย energy การเงินอะมันเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ค่ะ ปุ๋ยก็เรียนรู้เรื่องหนึ่ง เนื่องจากเรียนเรื่อง energy นะคะ ศึกษา energy energy เขาบอกว่าทุกอย่างมันคือการ flow และไหลเวียนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยทำให้ปุ๋ยเนี่ย ตระหนักรู้ว่า อ๋อ ปุ๋ยเก็บเงินไว้ เก็บอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยยอมใช้จ่ายเลย มันจึงไม่สามารถ flow ได้ เมื่อปุ๋ยรู้แบบนี้นะคะ ปุ๋ยก็เลยเริ่มต้นที่จะนะใช้เงินนะคะ ใช้เงินไปกับการลงทุน ปุ๋ยคิดว่าชีวิตปุ๋ยได้อยากพัฒนาด้านไหนนะคะ เช่นนะคะ ปุ๋ยอยากที่จะมีคอร์สสุขภาพ คอร์สแบบ wellness นะคะ mindfulness นะคะ ปุ๋ยก็ลงทุนนะคะ เอาเงินของปุ๋ยเนี่ยทำเว็บไซต์ ปุ๋ยอยากจะมีธุรกิจใหม่ๆนะคะ เจอเพื่อน เจอสังคม คนใหม่ๆ ปุ๋ยก็เลยแบ่งเงินของปุ๋ยเนี่ยไปทำธุรกิจ Essential Oil นะคะ ของ Young Living แบบนี้นะคะ อันนี้คือ Essential Oil ที่กินได้ อย่าง Peppermint อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะหยดใส่น้ำได้นะคะ ทำให้เราแบบลำไส้เราดี แล้วก็แบบ happy อ่ะ gut happy นะคะ ก็คือแบบทำให้ลำไส้เราดีนะคะ แก๊สต่างๆเนี่ยหายไปนะ ปุ๋ยก็ลองใช้ <sighs> หอมมากนะคะ หยดใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ดึงหยดหายใจสะดวกทั้งวันนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปุ๋ยเริ่มต้นทำใหม่ๆนะคะ ปุ๋ยก็ลงทุนไปกับการที่เริ่มคุยกับโรงงานในการที่ปุ๋ยแบบจะทำสินค้าของปุ๋ยเองนะ แล้วปุ๋ยก็เริ่มที่จะเปิดร้านเล็กๆนะคะ เพิ่งเริ่มนะคะ ขายเจ้าน้องหินอันนี้นะคะ ที่เป็นพลังงานจาก Crystal Singing Bowls นะคะ แล้วปุ๋ยก็ใส่พลังงานเลกิบำบัดที่ปุ๋ยเรียนนะคะ แล้วก็ใช้ Essential Oil เนี่ยที่มีคลื่นความถี่ที่สูงมากนะคะ อาบชโลมน้องเขานะคะ คือพอปุ๋ยเริ่มต้นที่จะเอาเงินบางส่วนที่ปุ๋ยมีเนี่ยนะคะ ไปใส่ในธุรกิจใหม่ๆนะคะ ที่ปุ๋ยทำปรากฏว่าทุกๆวันนะคะ ปุ๋ยมีเงินเข้าจากสิ่งใหม่ที่ปุ๋ยได้เริ่ม invest ออกไปนะคะ กลายเป็นว่านะคะ ทุกๆวันได้เงินได้เงินและได้เงินนะคะ นี่ก็เลยเป็นที่มาว่า energy ของการเงินนะคะ การเงินก็คือการต้องหมุนเวียน ยิ่งเงินเนี่ยหมุนเท่าไหร่นะคะ หมุนเวียนไปเท่าไหร่ ใช้นะคะก็จะได้รับ ใช้ก็จะได้รับ ใช้ก็จะได้รับนะคะ อันที่หนึ่งคือ energy การเงินต้องไหล flow นะคะ ถ้าเราเก็บเราอย่างเงี้ยอึดอัดมากๆนะคะ เงินจะไม่ได้พอกพูนเท่าไหร่นะคะ อันนี้พิสูจน์ด้วยตัวเอง ก็เลยเริ่มที่จะใช้เงินไปกับการลงทุนนะคะ แล้วก็เกิดเงินใหม่ๆเนี่ยเข้าบัญชีนะคะ โอเคค่ะ อันที่สองนะคะที่ปุ๋ยรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ทำให้มีเงินเข้าทุกวันเนี่ยคือนะคะ เปลี่ยนภาษาการเงิน เมื่อก่อนนะคะ ปุ๋ยชอบแบบมีความรู้สึกเกี่ยวกับการเงิน แบบว่าคิดว่าเงินแบบมันจริงๆมันมาจากการเลี้ยงดูหลายๆอย่างนะคะ ว่าแบบเงินเป็นสิ่งที่หายากเนาะ เงินเนี่ยต้องทำงานหนักถึงจะได้เงินมา ปุ๋ยเปลี่ยนภาษาทางการเงินใหม่ค่ะ ทุกวันนี้ปุ๋ยพูดกับตัวเองนะคะ ข้างในตลอดเวลาว่าทุกครั้งที่ฉันใช้เงิน เงินก็จะรีบกลับมาหาฉัน <laughs> ทุกครั้งที่ฉันใช้จ่ายที่ฉันลงทุนออกไป เงินก็จะรีบวิ่งกลับมาหาปุ๋ยตลอดเวลานะคะ ยิ่งจ่ายออกไปยิ่งได้รับกลับมา ปรากฏว่าปุ๋ยรู้สึกว่าเราการเงินมันไหลโฟลว์มากขึ้น ได้รับเงินมากขึ้น ไอ้ที่จ่ายไปเนี่ยยังไม่เท่ากับที่ได้รับมา เพราะแบบเงินมันไหลเข้าสู่ตัวเราเยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือภาษาทางการเงินนะคะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนะคะ การเงินของเรานะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปทันทีเลยค่ะ อย่างที่สามนะคะที่ปุ๋ยทำในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้แล้วเนี่ยนะคะ มีเงินเข้าบ่อยๆเลยนะคะ และการเงินดีขึ้น ทุกคนต้องให้น้องเขาร้องหน่อยนะ ให้น้องเขาร้องหน่อย เขาแบบอยากคุยด้วย อยากออกสื่อ <laughs> โอเคค่ะ สิ่งที่สามที่ปุ๋ยทำนะคะ เรียกว่า the saver นะคะ the saver นะคะ เป็นการที่เราตื่นเช้าก่อนคนอื่นๆนะคะ ช่วงหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่แบบ สมองของเราเนี่ยกำลังเปิดนะคะ ในการรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็จะมี process ในการทำนะคะ เริ่มต้นจาก S นะคะ S คือการหาที่เงียบๆนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ A คือการกล่าว affirmation นะคะ เดี๋ยววันหลังปุ๋ยมาทำคลิปเจาะเรื่องนี้นะคะอ่าเราจะเริ่มต้น affirmation วันนะคะ ปุ๋ยก็จะเริ่มต้นเขียนในกระดาษเลยว่าฉันเป็นที่รักนะคะ ฉันเป็นคนโชคดีนะคะ ฉันเป็นคนมีเงินเข้าตลอดเวลานะคะ ฉันสุขภาพดี ฉันหุ่นดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นตัวอย่าง affirmation นะคะ แล้วก็ V นะคะ V ก็คือ อ่า S A V V นะคะ V ก็คือ visualization การนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ manifestation นะคะ visualization ถึงสิ่งต่างๆ อนาคตที่เราอยากได้นะคะ E ก็คือ exercise นะคะ R นะคะก็คือ reading อ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตัว S สุดท้ายนะคะคือ script นะคะ ก็คือการเขียนขอบคุณสิ่งต่างๆค่ะ คือสิ่งที่ปุ๋ยทำภายในเดือน สอง เดือนนะคะ ชีวิตแล้วก็การเงินเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้กันนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือ energy การเงินนะคะ ต้องไหล flow ไหลเวียน นะคะก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีเงินเข้ามากขึ้นนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าภาษาการเงินนะคะ พูดภาษาการเงินที่ดีกับตัวเอง ลองสังเกตเสียงในหัวเราว่าเรามีเสียงทางการเงินยังไง ยอมรับนะคะ ปุ๋ยเองก็ผ่านการยอมรับมาว่าชอบคิดว่าเงินหายากนะคะ ชอบคิดว่าแบบต้องทำงานเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะ เปลี่ยนภาษาใหม่นะคะ พูดภาษาที่ดีกับตัวเอง ฉันรักเงินเงินรักฉัน เงินวิ่งเข้าหาฉันตลอดเวลา อันนี้ได้ผลจริงๆนะคะ อันที่สามนะคะ The Saver นะคะ วันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปุ๋ยขอบคุณ Wonderland Healing Center ด้วยนะคะสำหรับสถานที่สวยๆ ขอบคุณน้องวัวนะคะ ไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ ที่มาให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ Namaste บ๊ายบายค่ะ